ค่ะพ่อพ่อแม่แม่เอาความน่ารักของลูกสาวมาฝากอีกนะคะ อืมเป็น เป็นงานที่ผ่านมาแต่ว่าความน่ารักของลูกสาวของเรานะคะ ความพยายามของคนเก่งนะคะธิดาน้อยของเรา
เข้ามาเล่นกับน้อง จับอีกทีนึง ยิ้มแย้มอีกทีหนึ่ง ตัว เข้ามาเล่นกับน้อง จับอีกทีนึง ยิ้มแย้มอีกทีหนึ่ง
น่ารักมากเลยนะคะ
ตัว เข้ามาเล่นกับน้อง จับอีกทีนึง ยิ้มแย้มอีกทีหนึ่ง ตัว เข้ามาเล่นกับน้อง จับอีกทีหนึ่ง ยืนยันอีกทีหนึ่ง
น่ารักมากเลยนะจ๊ะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะคะพ่อพ่อแม่ให้ภาพบรรยายนะจ๊ะ นะคะน่ารักมากๆเลย คนเก่งของเราตอนนี้แม่แม่บอกว่ารอลุ้นข่าวดีลูกสาวเข้ากรุงเทพต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ต้องมีดีอะไรเรากำลังรอชมนะคะ เยี่ยมมากเลยสาวน้อยน่ารักนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาความน่ารักและความคิดถึงนะ มาฝากพ่อพ่อแม่แม่ รอข่าวดีนะคะพากันเข้ากรุงเทพทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อนะคะเมื่อวานลูกสาวของเราขอให้เดินทางปลอดภัยประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ต้องมีข่าวดีแม่ๆนะคะ
ตัว เข้ามาเล่นกับน้อง จับอีกทีหนึ่ง ยืนยันอีกทีหนึ่ง
ดูไปยิ้มไปรอยยิ้มหวานๆของธิดาน้อยของเราสาวมมสคนเก่งนะคะเอกหมอลำ น่ารักมากๆเลยคลิปนี้แอดยาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เอา รอยยิ้มและความน่ารักของลูกสาวมาฝากพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีค่ะ